สวัสดีครับครัวอีสานต่างแดนครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อครับบ่ได้ไปไส ก็เลยต้องไปหารื้อของในตู้เย็นมาเฮ็ดกินครับมื้อนี้ ได้ไปพ้อ นี่ครับ เล้งหมูครับ เล้งหมูก็คือส่วนไอ้สันหลังมันนะครับสันหลังที่เขาเอา กระดูกโครงซี่โครงออกไปแล้วนะครับมันจะเหลือ ข้างหลังมันจะสิเหลือซี่โครงในจักหน่อยนะครับเอามาติ สั่งไว้แต่โดนแล้วแหละแต่มันเหลือครับเดี๋ยวมื้อนี้มี2แพ็ค เราก็ ต้มไว้แล้วเพราะว่า มันต้องต้มโดนนะครับซุมนี้ต้มไปแล้วเป็นชั่วโมงกว่าแหละเริ่มเปื่อยแล้วนะครับมื้อนี้เราก็จะมีเฮ็ด ต้มแซ่บเล้งนะครับต้มแซ่บเล้งสดร้อนๆในบรรยากาศของฝนตกครับฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอากาศบ่ค่อยดีช่วงนี้เอาจั่งใดก็ตามสภาพครับเอาจั่งซี้แหละครับครัวอีสานสไตล์บ้านๆครับเฮ็ดตามใจคนเฮ็ดนะครับ กินตามใจคนเฮ็ด จั่งใดก็ไปครับมาเบิ่งกันครับว่าเฮ็ดจั่งใดเอาไป นะครับเรามาดูขั้นตอนการปรุงครับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับสไตล์บ้านๆครับเอาแบบง่ายๆครับ นี่ครับตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วใส่หอมแดงนำอันนี้ หอมแดง เป็นสมุนไพรครับใส่เข้าไปโลดโอ้ยเทลงไปโลดครับ <laughs> สะดวกดีง่ายดีเทลงไปเลย หมูเฮานี่ ต้มไว้ชั่วโมงกว่าแล้วเฮาบ่ต้องย้าน มันก็เปื่อยแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็มี พริก กับ ผักชีฝรั่งครับ เฮาสิใส่ไปทีหลังอันนี้เฮาใส่ทีหลัง ก็มีเกลือ ใส่ไปเลย มันเข้ม บ่เข้มหรอก ส่ำนี้ก่อน ว่าบ่ย้านเข้มกันเลย <laughs> ทำเลย น้ำปลา ใส่ไปเลย หลายๆแหน่จักหน่อย ว่า เราต้มหม้อใหญ่ครับ ต้มหม้อใหญ่เนาะ อยู่ในนี้เราก็มี มะขามเปียกเนาะครับ ใส่มะขามเปียก เพิ่มความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานของมะขามเปียกนะครับมันสิได้รสชาติอีกอย่างนึงเนาะ เราสิใส่พริก พริกนี่เราบ่ตำเนาะครับเราหั่น ซอยๆเนาะ ซอยๆ แล้วแต่ไผมักนะครับพริกมากพริกน้อย มักเผ็ดมักบ่เผ็ดมักปานกลาง แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ใส่ครัวอีสานตามใจคนเฮ็ดครับ กินตามใจคนเฮ็ด ปรุงตามใจคนเฮ็ด พริกป่น พริกป่นใหม่ๆ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปอีก บ่เผ็ดจั่งเติม <laughs> ครับ คนสักนิดนึง คนนิดนึงครับ คนนิดนึง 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 ครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราสูตรของเฮา มันคือเป็นห้าแฉกใบกะเพราว่าซั่นนี่ ใบกะเพราครับ กะเพราฝรั่งครับ เขาเอิ้นกะเพราฝรั่ง เฮาสิใส่ไปจักสามใบก็พอเนาะ สามใบพอ พอให้มันได้กลิ่นกะเพราครับ เขาเอิ้น ใส่เข้าไป สามใบก็พอ เพราะว่าต้นมันหัวจะขึ้นครับ ต้นมันหัวจะขึ้น ไปเอามาซื่อๆ ครับ ส่ำนี้ครับ เครื่องปรุง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ให้มันเดือดแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันเป็นไงนะครับ นะ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ว้าว ต้มแซ่บเล้งครับ สูตรครัวอีสานต่างแดนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะผ่อนไฟก่อน โอ้ย ไฟแฮง <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ต้มเล้งหมูเฮา เฮ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย สดฮ้อนๆ นะครับ เริ่มพุ่นน่ะ เปื่อยได้ที่ละ สดฮ้อนๆ ว่าน่ะ ใบกะเพราติดมานำ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง พุ่นน่ะ กินเบิดหมู่ผู้เดียว พุ่นน่ะ ได้ที่เลย เบิ่งเด้อ เปื่อยบ่ เปื่อยอยู่ ว่าก็ได้พูด นี่ครับ ได้แซ่บบ่พี่น้อง กินคู่กันกับนี่เนาะ กับใบกะเพราเนาะ นี่เนาะ ตักสิ ซดใบกะเพราไปนำ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ ชิมเบิ่งโลด เป็นได เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน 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 ลืมเปิดเครื่องดูดอากาศ ลืมปิด <laughs> มาครับพี่น้องครับ ไปกินข้าวนำกัน โอ้ย ลองชิมเบิ่งแหละ เดี๋ยวตัก เดี๋ยวลองตักใส่จานกินเบิ่งก่อนนะ เอามา เอา นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต้มเล้งแซ่บกระดูกหมูนะครับ ต้มแซ่บๆ น้ำซุปฮ้อนๆนะครับ กินในมื้อฝนตก อากาศดี ลองชิมดู โอ้ ฮ้อน ถ้วยกะจับยาก <laughs> โทษเด้อครับ ได้การครับ โอ้ แต่ถ้วยฮ้อน <laughs> ชิม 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 นี่ครับ ว้าย คือสิจับได้บัด ช่างว่า ว้า นี่ครับ โอ้ พูดละ ใส่เลยครับนี่ กับใบกะเพราฝรั่ง เป่าก่อน มันฮ้อน สุดยอดครับ เนื้อเปื่อยกำลังดี บ่ปานใด กะถือว่าโอเคครับ น้ำซุปเฮา เพราะว่า โล่งคอ โล่งคอครับ เข้าท่าครับ เดี๋ยวต้องไปแห่นอีกทีหนึ่ง <laughs> แห่นกระดูกครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ซอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจครัวอีสานต่างแดน YouTube ครัวอีสานต่างแดน บายนัดคือกันนะครับ กะจั่งใดกะฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำกันเด้อครับ เพื่อจะเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิไปซ่วยชิ้นนี้ให้มันหมดก่อน นะ หิว ไปแล้วครับพี่น้องครับ โชคดีครับ